ขึ้นเวที เวทีแรก คนโพสต์ด่า โพสต์ด่าแหลกลานเลยว่าเอาเด็กที่ไหนมาขึ้นเวที แพรวพราวเอาเด็กน้อยที่ไหนมาขึ้นเวที โดนด่าเละ บอกว่าเสียงเสียงอย่างนี้กล้าเอาขึ้นเวทีได้ยังไง ด่า ฉันก็ให้กำลังใจคุณ และพาคุณไปเรียนลำกับอาจารย์สมุนไพร อาจารย์สมุนไพรที่ป่วย จนวาระสุดท้าย จะทำไงหนอพ่อแม่จำจาก ภาคแต่เยาว์วัย ก่อนแหล่ชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนเขียนเนื้อหาให้อาจารย์แต่ง ก่อนล่ำก่อนนี่หากินจนวินาทีสุดท้าย ที่อยู่ด้วยกันมา อาจารย์ป่วย เจ้าไปขึ้นคู่ขึ้นค่ายกับอาจารย์ อาจารย์ป่วย ฉันทำบุญต่ออายุให้อาจารย์ มันเคยมีสักครั้งไหม ที่คุณถามไถ่ว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้าง บ่ต้องผ่านช่องทางข่อยก็ได้ เยอะแยะคุณจะผ่านใครก็ได้ อาจารย์สมุนไพรป่วยเหรอ อาจารย์เป็นหยัง เฮ็ดบุญต่ออายุให้อาจารย์ติ อืม ถาม ไม่มี ก็คือว่าถามไทยแล้วแน่ แล้วดีใจแน่ ผู้เฒ่า วาระสุดท้ายของผู้เฒ่า คิดเอาเด้อ ความดีข่อยมันบ่เคยมีเลยบ่ ที่ข่อยเหลือใจที่ข่อยออกมาพูดเนี่ย คือมันคือเหยียบย่ำกันคักแท้ซั่นเดะ มันคือเหยียบย่ำย่ำกันคักแท้ เพจอีเมียฝรั่งนี่มันด่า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 ข่อยซุมื้อนี่ซุมื้อนี่มันก็ด่า มันบ่ได้ด่าแต่ข่อยมันด่าเบิดทุกคนในองค์กรในครอบครัวข่อย แต่คุณไปสรรเสริญเยินย่อเขาส้นแก้วกับเขา เว้านัวหัวม่วนหัวเราะพูดคุยกันสนุกปาก ข่อยเจ็บบ่ แล้วเรื่องที่ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook MacBook อยู่ไสก่อย หยิบมาดิ อ่ะ MacBook เครื่องนี้ ที่ลูกน้องคุณเอาไปพูด อืม บักโรงงานแคบหมูเอาไปบอกว่า ไม่ได้ล็อกอิน ก้อยพูดสิ ล็อกอินจริงไหม ใครเป็นคนเห็น
หนูเห็นคนแรก
น้องก้อยเป็นคนเห็นคนแรก เฟซคุณล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเห็นนะ เขาเห็นเดือนใดก้อย เดือดเดือดเลย
ใช่ตั้งแต่แม่ย้ายเข้ามาใหม่
อ่ะ ตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ใหม่ๆ
ๆใช่
เดือนสิงหาเนาะ ตอนลูกเปิดเทอม
ใช่
เดือนสิงหาปีที่แล้ว อืม คุณยังไม่รู้ตัว ตั้งแต่เดือนกุมภาที่มันมีเรื่อง เจ้าบ่รู้โต ว่าเจ้าล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ จนกระทั่งเดือนสิงหากันยา ตุลา คุณยังมีการเด้งแชท ดึงดึงดึง อยู่ในนี้หมดทุกอย่าง ถ้าคอยสีทำลายเจ้านั่นบอก ถ้าฉันจะทำลายคุณ คอยบ่ต้องเฮ็ดเองก็ได้ คอยให้ไอ้ก้อยเนี่ย สร้างเฟซอวตาร แล้วส่งให้เพจ เพจไหนอะที่เขาโจมตีคุณที่เขาไม่ชอบคุณอะที่เขาด่าคุณอะคอยเฮ็ดก็ได้ แต่ข่อยเป็นหยังคือบ่เฮ็ด เพราะข่อยก็อยากให้มันจบ ข่อยก็มองว่าเจ้าเป็นพ่อของลูก ข่อยก็บ่ได้อยากเอาอีหยังที่มันเกี่ยวกับเนี่ย ออกไปให้คนต้องวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าลูกข่อยใหญ่มาลูกข่อยต้องมาเห็นว่า เอ้าทำไมพ่อเป็นอย่างนี้ทำไมแม่เป็นอย่างนี้ ข่อยก็เลยบ่เฮ็ดข่อยก็เลยบ่เว้า ให้มันตายอยู่ในนี่แล้วข่อยก็บ่ได้เอาออกมา แต่ตอนหลังอ่ะ อาจจะรู้ตัวว่า ออก อ่าล็อกอินไว้แล้วลืมข้าว ก็เลยออกไปแล้ว อืม มาออกช่วงหลังนะ แต่อยู่นี่หลายเดือนเลย เป็นหยังข่อยคือบ่เว้าตั้งแต่กี้ มันเป็นเรื่องของครอบครัว มันเป็นเรื่องของครอบครัว คือมันบ่ต้องจำเป็นต้องเอามาเว้า แต่มื้อนี้มันอดบ่ได้ มันทนไม่ได้แล้วนะ ข่อยอดบ่ได้แล้ว ข่อยเห็นเมื่อคืนข่อยจนสั่น โอ้ ไปอยู่นำกัน ไปอยู่ในเฟรมเดียวกัน เว้ากันสนุกปากกับเพจที่ด่าข้อยเป็นปี อืม อันนี้ประเด็นนะ แล้วตอนที่อยู่ด้วยกันถามว่าความเจริญรุ่งเรืองนะ มันไปด้วยกันอย่างนี้ แมนยุคความเจริญรุ่งเรือง มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ถูกต้อง อันนี้จริง อันนี้จริง แต่ก่อนข่อยก็บ่แม่นคนห่างคนมีอีหยังแต่ครอบครัวข่อยก็บ่ได้ขี้ร้ายทำมาหากินตั้งแต่เด็ก ครอบครัวก็มีธุรกิจอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็ก ครอบครัวก็มีธุรกิจอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็ก ไฮหน้าสาโทที่ดิน เรามีแล้วเราไม่ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดหรอก อืมแต่ในยุคของความเจริญรุ่งเรืองในช่วงของโควิดข่อยก็ยอมรับว่า ชีวิตดวงมันหนุนกันข่อยกับเจ้าในดวงมันหนุนกันข่อยก็อาศัยเจ้า เจ้าก็อาศัยข่อย อืม ถูกต้องบ่หรือข่อยเว้าบ่ถูกตะกี้เจ้ามีเงินซ้ำนี่แต่พอมาอยู่นำกัน ความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้น อืม ทุกอย่างมันดีเบิดเรื่องเรื่องที่อาจารย์ลงบูรพาพูดเกี่ยวกับเรื่อง YouTube ทุกอย่างก็คือเรื่องจริง แต่อาจารย์ลงบูรพาถ้าคลิปนี้มันออกไปหรือว่าไลนี้หลังจากไลนี้ถ้ามันจบด้วยดี เจ้าเศร้า เจ้าเศร้าเว้าถึงบุคคลที่สาม